สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คนรักบอนสีทุกคนเลยนะคะ รวมพันไม้บ้านสวนริมคลองค่ะ วันนี้เจอกันวันพฤหัสนะคะ วันนี้พฤหัสที่ 19 ตุลาคมค่ะ วันนี้มีบอนสีมาแบ่งนะคะของที่สวนนี่อันนี้พามาดูตรงนี้ก่อนเลยสวยมากต้นนี้แต่ต้นนี้หมดตอนนี้ยัง มันโตไม่ทันนะคะ ตอนนี้หมดวันก่อนนี่ลูกค้า สั่งเอฟไปเยอะเลยค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยก็หมด เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ ขอทำจำนวนให้มันโตสักนิดนึง เดี๋ยวค่อยมาดูกันต้นนี้ที่สวนได้มาในนามมหาเศรษฐีค่ะ สวยมากเนี่ย เขาจะเป็นบอนใบแดงเข้มแล้วก็กระดูกดำเข้มเนี่ยสวยสุดๆเลยค่ะต้นนี้ สวยนะคะเนี่ยพามาดูก่อนเลย วันนี้มีไม้มาแบ่งนะคะ ของที่สวนเนี่ยจะเป็นค่าส่งเหมา50 บาทนะคะ แจ้งค่าส่งก่อนแล้วก็จะมีเบอร์โทรคือ 0937253482 ค่ะนี่ต้นนี้ได้มาในนามลายไทยนะคะ ลายไทยของ คนที่ชื่อทอฝันนะคะ ก็เลยเรียกว่าลายไทยทอฝัน นี่ สวยนะคะต้นนี้ลายไทยเขาเพิ่งโผล่ขึ้นมาต้นแม่เขานี่สวยมากค่ะต้นนี้ก็ มันมีต้นโตค่ะ ต้นเล็กนี่ยังไม่มีจำนวนเลยมีต้นโตอยู่ต้นสองต้นนะคะแต่เหมือนจะทิ้งใบไป สวยนะคะลายไทยต้นนี้ก็สวย ของเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้มีต้นไหนมาแบ่งบ้างของที่สวน จะเป็นรอบส่งในวันเสาร์นะคะ รอบนี้ อันนี้เป็นนางเกาสุริยาใบยาวค่ะตัวนี้ จะเป็นรอบส่งในวันเสาร์ที่ 21 นะคะ ทุกคนของรอบนี้จะส่งวันเสาร์ เบอร์โทรย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ 0937253482 จะเป็นเบอร์ที่ใช้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ ใคร แม่ๆคนไหนไม่สะดวก add ไลน์ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้ 0933725348 2 นะคะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้ว่ามีต้นไหนมาแบ่งบ้างมีอย่างละต้นสองต้นนะคะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้ มาดูอันนี้กันเลยต้นแรกอันนี้จะเป็นเพชรมรกตค่ะทุกคนนี่ จะจัดส่งรอบนี้ให้ในวันเสาร์นะคะ ของก็จะถึงประมาณวันอาทิตย์หรือวันจันทร์นะคะ ประมาณนั้น ต้นนี้เพชรมรกต เพชรมรกตนะคะ นี่ไซส์กระถาง4 นิ้วแต่สูงประมาณ 20 เซนได้แล้วค่ะ สูงเยอะอยู่ต้นนี้เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยค่ะ เพชรมรกตต้นนี้เอาไป100 บาทนะคะ เพชรมรกตตอนโตเนี่ยเขาจะกัดสีสวยมากนะคะ ต้นนี้ตอนกัดสีเต็มเนี่ยนี่เพชรมรกตนี่กัดสีมาแล้วนะคะ100 บาทมีมาต้นเดียว แล้วก็ ต้นนี้จะเป็นนางสุวรรณมัจฉาของที่สวนเนี่ยส่วนมากจะเป็นบอนเก่าๆบอนสะสมนะคะบอนที่แม่ค้าชอบเองเนี่ยคนปลูกชอบ อันนี้จะเป็นนางสุวรรณมัจฉาเป็นบุตร ในตับรามเกียรติ์ไม้เก่าในตับรามเกียรติ์นะคะเป็นบุตรของ ทศกัณฐ์กับนางปลานะคะรู้สึกว่าใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลืมทศกัณฐ์หรือหนุมานไม่รู้ ลืมแล้วแม่ค้าข้อมูลไม่แน่น นี่อันนี้แต่ว่าชื่อคือสุวรรณมัจฉาหรือบางคนก็เรียกสุพรรณมัจฉาค่ะอันนี้ เอาไป100 บาทนะคะอันนี้มีกระถางนี้มี2ต้นรู้สึกมี2ต้นแต่ต้นเขาจะเล็กกว่าต้นนี้นิดนึง ต้นนี้แข็งแรงแล้ว โตเลยอันนี้100 บาทเหมือนกันค่ะนี่ต่อไปเขาจะเป็นไม้สีออกขาวพลิ้วสวยนะคะแล้วก็กัดเม็ดชมพู นางสุวรรณมัจฉาไม้เก่านะคะตัวนี้ ตับรามเกียรติ์แล้วก็ต้นนี้เป็นม้าค่ะม้าสีโหมกเป็นม้าของขุนแผนนะคะม้าสีโหมก ต้นนี้ใครตามเก็บสะสมไม้เก่าๆหาตับไม้เก่าๆเนี่ย ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะคะที่เป็นไม้เก่า ม้าสีโหมกเอาไป100 บาทค่ะต้นนี้ม้าสีโหมก100 บาท แล้วก็ ต้นนี้จะเป็นเพชรภูพานค่ะเพชรภูพาน กัดสีแล้วนะคะเนี่ยใบหนาใบหนาแล้วก็แข็งแรงมากกระดูกเข้มตัวนี้เพชรภูพานเป็นไม้สวยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูต้นรูปของ ต้นที่ว่ากัดสีเต็ม นี่ค่ะเพชรภูพานอันนี้เป็นภาพของน้องเขานะคะขออนุญาตเจ้าของภาพด้วย กล้องมันอาจจะดูไม่ค่อยชัดเนี่ยค่ะเพชรภูพานเขาตอนโตก็จะกัดสีแบบนี้เลยสวยมากค่ะ เนี่ยเขาจะกัดคล้ายๆกับตัว ทรัพย์พนมหรือบันดาลทรัพย์จำพวกนั้นนะคะมันจะมีหลายตัวอยู่ที่กระดูกเข้มๆแบบนี้แต่ตัวเนี้ยเขาจะใบหนาค่ะเพชรภูพาน สวยนะคะ เป็นไม้ที่สวยน่าเก็บอีกต้นหนึ่งค่ะเพชรภูพาน แดดส่งไม่รู้จะเห็นชัดไหมนะคะต้นนี้อยู่ในกระถาง5 นิ้วค่ะกระถาง5 นิ้วเอาไป200 บาทค่ะเพชรภูพานต้นใหญ่นะคะเนี่ยไซส์ใหญ่ นี่ แล้วก็ไม้แข็งแรงด้วยค่ะอยู่เลี้ยงนอกตู้ นี่มี2ต้นนะคะเพชรภูพานวันนี้มีมา2ต้น มีมาแบ่งได้2ต้นนี่ไซส์ใหญ่เลยนะคะเนี่ยกัดใบสวยเลย กระถาง5 นิ้วนะคะมีมา2ต้นแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น สยามนนทเขตค่ะสยามนนทเขต นี่ตัวนี้ก็เป็นไม้เก่าอีกตัวหนึ่งยิ่งกัดสียิ่งสวยนะคะสยามนนทเขต ไม่ให้ดูต้นแม่แต่ว่าหลายคนถ้าเคยดูคลิปเก่าๆของที่สวนน่าจะเคยเห็นนะคะต้นนี้จะกัดสีสวยมากสยามนนทเขตเอาไป100 บาทค่ะมีมา2ต้นวันนี้สยามนนทเขตมี2ต้น ต้นนี้แตงโมค่ะแตงโม แตงโมนี่เอาไป60 บาทค่ะมีมาต้นเดียวนี่สูงประมาณนี้เลยค่ะไซส์กระถาง4 นิ้วนะคะ60 บาทมีต้นเดียวแตงโมแล้วก็ ต้นนี้จะเป็นกุมภกันละโพกค่ะอันนี้เป็นไม้แยกโหนมากุมภกันละโพกเขาจะยิ่งโตเนี่ยสีเขาจะกัดลายคล้ายผ้าไหมเลยค่ะตัวเนี้ยกุมภกันละโพก เป็นไม้แยกโหนมีมา3 ต้นนะคะเอาไปต้นละ70 บาทกุมภกันละโพก มีมา3 ต้นนะคะกุมภกันละโพก ต้นนี้นี่ต้นนี้ก็มีเนี่ยเริ่มกัดสีมาแบบนี้เลย แล้วก็ต้นนี้อันนี้จะเป็น อินทรชิตหน้าทองค่ะอินทรชิตหน้าทอง อินทรชิตหน้าทองตัวนี้หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือเท้ามหาพรหมค่ะต้นนี้เอาไป80 บาทมีมา2 ต้นนะคะนี่มีมา2 ต้นวันนี้ อินทรชิตหน้าทอง หรือเท้ามหาพรหม2 ต้นต้นละ80นะคะมีมา2 ต้นแล้วก็จะมีอินทรชิตอีกต้นหนึ่งนะคะที่สวนเคยให้ดูต้นแม่อยู่นะคะต้นนี้อินทรชิตมันจะเป็นไม้เก่ามีพี่เขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวอินทรชิตหน้าขาวอินทรชิตเนี่ย จะมีหลายหน้ามากเลยนะคะของที่สวนเนี่ยเก็บไว้ได้ก็มีอยู่ 3-4 หน้าแล้วล่ะค่ะอินทรชิตมันจะเป็นไม้ที่ว่าคือ เพลงแตกต่างไปหลายหน้าค่ะแต่ละหน้าแต่ละทรงเนี่ยก็สวยๆทั้งนั้นนะคะก็เป็นเหมือนทรงบอนเก่าใบยาวใบโบราณนะคะ ต้นนี้จะเป็นอินทรชิตหน้าขาวนะคะสะดือดำยิ่งโตไปเนี่ยเขาจะกัดหน้าใบเนี่ยขาวเหลือง ทั้งใบเลยนะคะแล้วก็มันจะเด่นอยู่ตรงที่สะดือเขาจะดำตัวเนี้ย นี่มีมาแบ่ง2 ต้นนะคะอินทรชิตหน้าขาวใครสั่งที่สวนก็เรียกอินทรชิตหน้าขาวใคร รับต้นนี้ก็บอกว่าอินทรชิตหน้าขาวนะคะเอา ต้นละ80 บาทค่ะมีมา2 ต้นต้นละ80นี่ไซส์โตแล้วนะคะ นี่กระถาง4 นิ้วแต่ลุ้นๆแล้ว ต้นละ80มีมา2 ต้นนะคะวันนี้ แล้วก็ ต้นนี้จะเป็นไม้เก่านางผีเสื้อสมุทรค่ะผีเสื้อสมุทรนี่กัดลายสวยนะคะต้นนี้มันเป็นไม้ที่หลายๆบ้านน่าจะมีกันแล้วแหละแต่ ยิ่งเลี้ยงเป็นฟอร์มกอฟอร์มพุ่มนะคะจะสวยต้นนี้ยิ่งอยู่แดดอยู่กลางแจ้งนะคะสีเขาจะแบบสวยมาก ผีเสื้อสมุทรต้นนี้เอาไป70 บาทค่ะเป็นไม้แยกหน่อมาโตอยู่นะคะเนี่ย70 บาท แล้วก็ต้นนี้อันนี้จะเป็นมหาราชินีค่ะมหาราชินีไม้สีชมพูหวานนี่กัดสีชมพูหวานมากต้นนี้ มหาราชินี นี่เป็นไม้เก่านะคะเนี่ยก็กัดลายชมพูเลยต้นนี้อยู่ในกระถาง5 นิ้วแต่ใบนี้มีตำหนินิดนึงนะคะเพราะไม้อยู่นอกตู้ แต่ก็เอาไปตัดออกได้ค่ะต้นนี้ สูงประมาณไม้บรรทัดนึงค่ะเอาไป150 บาทนะคะอันนี้มหาราชินี150 บาทไซส์ใหญ่ไม่ต้องไปเลี้ยง นานเลยค่ะอันนี้โตไปแล้ว นี่150 บาทนะคะนี่ ประมาณนี้เลย แล้วก็ ช่วงนี้ฝน ตกบ่อยมากค่ะทางใต้เนี่ยมันเริ่มจะเข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วค่ะฝนมันน่าจะเริ่มฝนหนักแล้วก็เลยต้องบางทีต้อง ไม่ค่อยได้มาทำคลิปไม่ค่อยได้มาพบลูกค้าค่ะต้องรีบ รีบเก็บไม้หาไม้แบบนี้ค่ะฝนตกบ่อยนี่มาดูอันนี้กันต่อต้นนี้ ไม่ทราบชื่อนะคะไม่รู้ป้ายหายไม่รู้ชื่ออะไร แต่ก็สวย นี่เอาไป50 บาทค่ะเผื่อว่าใครชอบสีแนวนี้นะคะชมพูกระดูกออกขาวๆเนี่ยป้ายเขาหายไม่รู้ชื่ออะไรค่ะเอาไป50 บาทเผื่อว่าใครชอบนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ม่วงมงคลค่ะม่วงมงคลนี่ม่วงมงคลจะเป็นไม้ที่แบบ ก้านแข็งใบแข็งแล้วก็สีหวานสวยเลยค่ะม่วงมงคล50 บาท แล้วก็ต้นนี้จะเป็นหนุมานหาวค่ะหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะชื่อเต็มเขาหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนี่เอาไป80 บาทค่ะหนุมานหาว80ต้นนี้อยู่ในกระถาง4นะคะนี่มี2ใบมีมา1ต้นหนุมานหาว ส่วนต้นนี้ จะเป็น นพเก้าค่ะนพเก้านี่เอาไป60 บาทนพเก้าต้นนี้ด่างสวยป้ายสวยนี่เอาไป60 บาทค่ะนพเก้า60ส่วนต้นนี้จะเป็นรัตนกูดรัตนกูดนี่ก็จะเป็นไม้เก่านะคะแล้วก็เขาจะมีแบบ หญ้า <laughs> เขาจะมีแบบ เป็นถ้วยๆค่ะเนี่ยเขาจะเป็นทรงไม้เขาจะเป็นฟอร์มเตี้ยแล้วก็ ใบก็จะเป็นแบบถ้วยๆรัตนกูดนี่เอาไป50 บาทค่ะรัตนกูด50แล้วก็ต้นนี้ หัวใจมังกรค่ะวันนี้มีมาต้นหนึ่งหัวใจมังกรเอาไป50 บาทค่ะ นี่ตัวนี้ก็เน้นกระดูกนะคะกระดูกเข้มกระดูกเขียวพื้นแดงกระดูกเขียวสวย50 บาทเหมือนกันค่ะหัวใจมังกร แล้วก็ต้นนี้อันนี้เป็นยักษ์ค่ะยักษ์วรณีศูนย์ ใครโรดยักษ์ต้นนี้อยู่บ้างยักษ์วรณีศูนย์ นี่หาภาพอยู่นะคะยักษ์วรณีศูนย์ นี่เขาจะเป็นหัวโขนตัวหน้าเขียวอะค่ะนี่เขาก็เลยมาตั้งเป็น ไม้ตัวนี้นะคะ นี่โตไปเขาจะกัดลายสวย นี่ยักษ์วรณีศูนย์ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ ใบก็จะกัดแบบนี้เลย คลิปก่อนเคยให้ดูต้นแม่ของที่สวนอยู่นะคะ ตอนนี้ล้มแม่ไปแล้วค่ะทำจำนวนรอบใหม่ มีลูกค้าจองมากันเยอะต้นนี้ นี่เขาจะพื้นกัดเขียวแล้วก็เส้นกระดูกใบนี่จะออกเขียวอ่อนถึงเหลืองนะคะ แล้วก็จะ มีเม็ดสีชมพูสวยค่ะ ตัวนี้ยักษ์วรณีศูนย์ มาดูต้นนี้แบ่งกันนะคะนี่มีมาแบ่งทั้งหมด3ต้นนะคะ วันนี้3ต้นยักษ์วรณีศูนย์ ภาพมันไม่ค่อยโฟกัสนี่เอาไปต้นละ150 บาทค่ะ มีมาแบ่ง3ต้น นี่ค่ะ3ต้นนะคะ ต้นละ150แดดร้อนมากอัดคลิปช่วงจะเที่ยงนะคะ ตอนนี้แล้วก็ แดดร้อน นี่ เนี่ยค่ะยักษ์วรณีศูนย์มีมาแบ่ง3ต้นวันนี้ นี่ต้นละ150 บาทนะคะ สูงประมาณ20 เซนกว่าค่ะทุกคนนี่สูงประมาณนี้เลยเอาไปเปลี่ยนกระถางอัพกระถางโตๆเลยค่ะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็น หนุมานเผาลงกาค่ะนี่ได้มาในนามหนุมานเผาลงกานี่ต้นนี้ต่อไปเนี่ยเขาจะมีเม็ดสีชมพูฝังนะคะ นี่เขายังไม่เริ่มกัดเม็ดมาแต่ว่าอันนี้ นี่หนุมานเผาลงกานี่เอาไป100 บาทค่ะนี่ มีมาต้นเดียวนะคะแล้วก็ต้นนี้พญานาคราชค่ะพญานาคราช พญานาคราชอันนี้มี2ต้นในกระถางอันนี้เอาไป50 บาทค่ะพญานาคราช50เป็นไม้กาบที่เลี้ยงนอกตู้ได้สวยนะคะต้นเนี้ยยิ่งอยู่นอกตู้สีเขาจะยิ่งเข้มสวยพญานาคราช แล้วก็ต้นนี้นะคะอันนี้จะเป็นยักษ์เบญจกายค่ะยักษ์เบญจกายนี่ยักษ์เบญจกายวันนี้มีมาต้นเดียวนะคะเอาไป100 บาทค่ะนางยักษ์เบญจกายเอาไป90พอค่ะอันนี้90 บาทนางยักษ์เบญจกายนี่ป้ายมาแล้วนะคะนี่ป้ายแดงๆเขียวๆยักษ์เบญจกาย90 บาทค่ะ แล้วก็ต้นนี้ก็เป็นไม้แปลกอีกต้นหนึ่งนะคะที่เพิ่งมีมา2ต้นค่ะวันนี้ จากพระนารายณ์ค่ะจากพระนารายณ์อันนี้ได้มาในนามจากพระนารายณ์นะคะเดี๋ยวให้ดูรูปต้นที่ว่าเขาต้นแม่ จากพระนารายณ์นะคะเขาจะเป็นเนี่ย เขาจะเป็นไม้ที่ว่ากระดูก เขาจะกัดกระดูกแดงแบบนี้เลยค่ะทุกคนไม่รู้เห็นชัดไหมแสงนี่ทางนี้เห็นได้อยู่ค่ะ จากพระนารายณ์เนี่ยได้มาในนามจากพระนารายณ์เนี่ยต้นแม่ก็จะเป็นออกแบบนี้เลยอันนี้เขาทำภาพกราฟิกมานะคะ เขาจะเป็นไม้ที่ว่ากระดูกแดงแล้วก็ ก้านก็แดงนะคะก้านก็เกือบจะแดงเลยนะคะแล้วก็จะเป็นเหมือนสะดือค่ะตรงสะดือนี่จะแดง นี่แบบนี้เลยจากพระนารายณ์ต้นแม่ของที่สวนเนี่ยยุบไปนะคะไม่รู้หายไปไหน ยังหาไม่เจอเลยแต่มีต้นลูกนะคะวันนี้โตมา พอแบ่งได้เผื่อว่าใครจะอยากได้ไปสะสมนะคะต้นนี้จากพระนารายณ์มีมาแบ่ง2ต้นเอาไปต้นละ150 บาทค่ะนี่จากพระนารายณ์เนี่ยเขาเริ่ม กัด แดงมาแล้วนะคะเห็นไหมกระดูกเนี่ยความสูง ประมาณนี้เลยค่ะไม้โตแล้วเนี่ยเริ่ม ตรงสะดือนะคะเริ่มกัด แดงสวยมาแล้วนี่เห็นไหมคะนี่จากพระนารายณ์นะคะมีมาแบ่ง2ต้นรอบนี้แล้วก็เก็บไว้อยู่ต้นหนึ่งไว้ทำจำนวนโต ยังไม่ที่สวนเนี่ยยังมีจำนวนไม่เยอะค่ะต้นนี้เพิ่งเก็บสะสมมาเหมือนกันแล้วก็ต้นนี้อันนี้จะเป็น ยักษ์กากนาศูนย์ค่ะกากนาศูนย์ต้นนี้ เอาไป กากนาศูนย์ เอาไป100 บาทค่ะยักษ์กากนาศูนย์เอาไป100 บาทเนี่ยมี2ต้นในกระถางต้นนี้ก็มี2ต้นในกระถาง แต่ต้นนี้มีต้นเดียวนะคะ100 บาทเหมือนกันเพราะว่ามันโตกว่าอยู่นิดนึง แต่อีกต้นหนึ่งอ่ะมันจะเตี้ยกว่านิดนึง100 บาทนะคะกา นางยักษ์กากนาศูนย์มีมาแบ่ง2ต้น ส่วนต้นนี้จะเป็น อาจารย์คงค่ะอาจารย์คง เป็นไม้เก่า ตับเกจิอาจารย์นะคะนี่เขาจะป้ายแบบนี้เลยอาจารย์คงต้นนี้อยู่ในกระถาง5 นิ้วค่ะ นี่โหลดใหม่มาอ้วนตุ๊บมาเลย อาจารย์คงต้นนี้เอาไป150 บาทค่ะอาจารย์คง นี่เขาจะเป็นป้ายแบบนี้เลยนะคะป้ายทุกใบแล้วแต่ว่าใบไหนจะป้ายแบบไหนนะคะแต่เขียวกับชมพูเนี่ย ทุกใบเลยค่ะสวยอาจารย์คง ส่วนต้นนี้สังวานนพรัตน์ค่ะต้นนี้สวยมากโฟมสวยมากเลยนะคะต้นนี้สังวานนพรัตน์ต้นนี้เอาไป200 บาทนะคะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วไม้อยู่ในกระถาง5 นิ้วเป็นไม้เขามีแข้งมีกาบนะคะ นี่ ต้นนี้หน้าสวยมากค่ะนี่สังวานนพรัตน์นะคะมีมาต้นเดียว ส่วนต้นนี้เล่าปีค่ะใครโลเล่าปีอยู่เล่าปีต้นนี้เป็นไม้แยกโหนนะคะนี่แยกโหน แต่ แข็งแรงแล้วค่ะเป็นไม้แยกโหนแข็งแรงแล้วต้นนี้เอาไป100 บาทนะคะเล่าปีแยกโหน นี่ โตเลยค่ะไซส์โตเลย100 บาทนะคะเล่าปี แยกโหนไซส์ใหญ่ไปเลยค่ะแล้วก็ต้นนี้จะเป็นพญายมราชนะคะตอนแรกได้มาในนามนิลเอกแต่มีเจอตำราค่ะมีน้องเขาบอกเอาตำราให้ดูเทียบตำราดูเขาบอกต้นนี้เป็นพญายมราชไม้เก่านะคะนี่ ต้นนี้พญายมราชต้นนี้เอาไป เอาไป100 บาทค่ะพญายมราช100 บาทกัดสีสวยแล้วนะคะมีมา2ต้นวันนี้พญายมราชแต่ต้นนี้เหมือนจะเผงๆทรงออกจะใบยาวๆนะคะนี่สวย พญายมราช ต้นละ100 บาทมีมา2ต้นนะคะพญายมราช แล้วก็ ต้นนี้อันนี้จะเป็น พรพระล่วงค่ะพรพระล่วงพรพระล่วงไม้ เก่าใบสีออกแดงดำยิ่งแก่ใบยิ่งแก่จะออกแดงดำนะคะต้นนี้เอาไป50 บาทค่ะนี่พรพระล่วง50มีมา2ต้นวันนี้พรพระล่วง50แล้วก็ ต้นนี้จะเป็น เท้าโกไสค่ะเท้าโกไส เท้าโกไสนี่มีมาต้นเดียววันนี้ แต่ใบเนี้ยเขาจะใบเขาจะมีตำหนิเสียอยู่นิดนึงแต่ใบโหลดใหม่มาแล้วนะคะนี้เท้าโกไสต้นนี้เอาไป80 บาทค่ะ ส่วนต้นนี้นางมนโท นางมนโทต้นใหญ่นะคะนี่ไซส์ใหญ่เลยนี่ ใครสะสมตับรามยังไม่มีนางมนโทเก็บได้เลยค่ะนี่เอาไปใหญ่เลยไม่ต้องรอลุ้นต้นเล็กนะคะนางมนโทต้นนี้เอาไป250 บาทค่ะนางมนโท แล้วก็ ต้นนี้จะเป็นรักแท้ค่ะรักแท้ รักแท้สีชมพูหวานรักแท้เอาไป70 บาทค่ะรักแท้70ชมพูหวานสวยมาก แล้วก็ต้นนี้ก็เป็นรักแท้อีกต้นหนึ่ง70นะคะมีมา2ต้น แล้วมาดูต้นนี้กันต่อนะคะอันนี้จะเป็นไม้เก่าอีกต้นหนึ่งนางโคลาคะเทวีค่ะ นางโคลาคะเทวีนะคะนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์นะคะโคลาคะเทวีใครยังไม่มีสะสมเก็บสะสมไว้ได้เลยค่ะนางโคลาคะเนี่ยเขา นางสงกรานต์เนี่ยมี7 วันค่ะเก็บไม่เยอะ <laughs> ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะเก็บสะสมไว้ได้ถ้าเป็นตัวอื่นๆเนี่ยตับรามตับหนุมานอะไรแบบนี้เยอะมากค่ะ เก็บไอตัวนี้ไปก่อนก็ได้ตับนางสงกรานต์นะคะนางโคลาคะเทวีนี่เอาไปกระถางละ100 บาทค่ะอันนี้100 บาทนะคะต้นนี้เขาจะมี2ต้นในกระถางส่วนต้นนี้เอาไป80 บาทค่ะนางโคลาคะเทวีนี่เอาไป80นะคะนี่มี1ต้นในกระถาง โคลาคะเขาจะเป็นนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ นี่อันนี้เอาไป100 บาทนะคะมี2ต้นส่วนต้นนี้เหลืองมณีอัมพวาค่ะเหลืองมณีอัมพวานี่เอาไป70 บาทค่ะ เหลืองมณีอัมพวามี2ต้นนะคะนี่แดงเหลืองเหลืองแล้วก็ ไอเนี้ยตรงกลางอะค่ะแดงสวยมากเลยค่ะนี่เขาจะเป็นทรงใบยาวนะคะเหลืองต้นนี้เหลืองมณีอัมพวาค่ะมีมา2ต้น แล้วก็ต้นนี้จะเป็นทรัพย์เศรษฐีค่ะทรัพย์เศรษฐีมีมา2ต้นนะคะวันนี้ต้นละ50 บาททรัพย์เศรษฐียิ่งกัดสียิ่งสวยนะคะต้นนี้ทรัพย์เศรษฐี แล้วก็ชื่อดีด้วยทรัพย์เศรษฐีมีมา2ต้นต้นละ50 บาท ส่วนต้นนี้ หลวงพ่อเพชรค่ะหลวงพ่อเพชรนี่เอาไป70 บาทไซส์นี้นะคะไซส์กระถาง4 นิ้วแต่ว่าไม้แข็งแรงแล้วค่ะอันนี้ ลงกระถางไว้นานแล้วค่ะหลวงพ่อเพชรเขาจะเป็นบอนกาบนะคะนี่ แต่บางต้นบางก้านกาบก็หลุดนะคะมันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของไม้ด้วยไอตัวไม้กาบเนี่ยค่ะ นี่หลวงพ่อเพชรมีมาแบ่ง3ต้นนะคะวันนี้ เนี่ยถ้าได้เด็ดดีๆเขาจะกัดสีแบบนี้เลยหลวงพ่อเพชร ชมพูสวยนะคะส่วนต้นนี้มนกิติยาค่ะมนกิติยา มนกิติยาวันนี้เจอมาต้นเดียวค่ะมนกิติยาไม้เก่าใบยาวนะคะ ทรงใบยาวสวยมากมนกิติยาต้นนี้ ใช้กระถาง4 นิ้วนะคะเอาไป80 บาทค่ะมนกิติยามีมาต้นเดียว80แล้วก็วันนี้จะมีไม้ชุดราคาเบาๆมาแบ่งนะคะ นี่มีไม้ชุดมาแบ่งเผื่อว่าใคร เพิ่งเริ่มเลี้ยงนะคะเก็บสะสมไว้ได้ชุดละ200 บาทค่ะไม้ชุดนี่ชุดละ200 บาทถ้าใครสั่งชุดเดียวก็มีค่าส่ง50ก็รวมเป็น250 บาทค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะอันนี้ชุดที่1มี ต้นนี้คือสีปราดค่ะต้นแรกคือสีปราดนี่ อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะสีปราด1ต้นแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ศิลาเพชรค่ะศิลาเพชร1ต้นหน้าสวยเลยนะคะนี่ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะต้นนี้ศิลาเพชร1ต้น แล้วก็ต้นนี้จะเป็นไม้ดำค่ะไม้ดำ ปานตะวันค่ะไม้ดำปานตะวัน1ต้น แล้วก็ต้นนี้จะเป็นหงเหินไม้เก่านะคะหงเหินไม้เก่านี่สูงมากเลย เนี่ยหงเหินไม้เก่า1ต้น แล้วก็จะมีต้นนี้สุพรรณหงส์ไปให้1ต้นนะคะนี่สุพรรณหงส์แต่เป็นไซส์นี้นะคะกระถาง4 นิ้วแต่ก็เริ่มลากทะลุกระถางแล้วค่ะนี่สุพรรณหงส์ ไซส์นี้นะคะไซส์กระถาง4นี่1ต้นเนี่ย5ต้นอันนี้ชุดที่1นะคะ5ต้น200 บาทแล้วก็ ชุดที่2อันนี้จะเป็น หงเหิน1ต้นนะคะหงเหิน1ต้นแล้วก็ ทวีลาภ1ต้นนี่ทวีลาภ1ต้นแล้วก็พญานาคราช พญานาคราช1ต้น แล้วก็จะมีสุพรรณหงส์ตับเรือพระที่นั่งไม้เก่าใบยาวนะคะอีกให้1ต้น แล้วก็จะมี หยกกำมะหยี่ไม้เก่าสีใบเขียวกระดูกดำนะคะเขียวดำนะคะต้นนี้หยกกำมะหยี่1ต้น นี่5ต้นอันนี้เป็นชุดที่2นะคะ5ต้น แล้วก็ ไปชุดที่3กันค่ะ นี่อันนี้มาดูชุดที่3กันค่ะชุดที่3ชุดที่3นี่จะมี ท้าวอีรันพนาศูนย์นะคะท้าวอีรันพนาศูนย์1ต้น เขาจะเป็นไม้ป้ายนะคะเขียวป้าย แดงป้ายเขียวค่ะท้าวอีรันพนาศูนย์นี่ใบแรกก็ป้ายแต่ใบหลังๆนี่ ยังหลุดป้ายอยู่เดี๋ยวรอลุ้นกันใบต่อไปนะคะแต่ก็ป้าย ท้าวอีรันพนาศูนย์1ต้นนี่ไซส์โตแล้วนะคะแล้วก็ ปานตะวัน1ต้น แล้วก็รัตนโกฏไม้เก่า1ต้นนะคะอันนี้แล้วก็จะเป็นคุณหญิง1ต้น แล้วก็อันนี้จะเป็นรักเทนะคะรักเท1ต้นนี่200 บาทค่ะอันนี้อยู่ในชุดที่3นะคะไม้ชุดที่3เผื่อว่าใครชอบสีหวานหวานแบบนี้นะคะคุณหญิงก็เป็นไม้สีหวานอันนี้ต่อไปชุดที่4นะคะชุดที่4จะมี นางฟ้า1ต้นค่ะนางฟ้านี่อันนี้ก็เพลงมาจากอับสรสวรรค์นะคะเป็นอับสรสวรรค์ไม่ป้ายแต่ก็เป็นแบบใบชมพูสวยค่ะชมพูขาวนางฟ้า แล้วก็จะมีหงเหิน1ต้นหงเหินให้1ต้นนะคะนี่ แล้วก็จะเป็น9ทับ9ทับแต่อันนี้เป็นตัวป้ายน้อยสะกิดสะกิดอะค่ะตัวนี้ป้ายไม่ค่อยป้าย นี่1ต้นต้นตูนะคะอันนี้แล้วก็จะมี สุพรรณหงส์1ต้นค่ะเป็นตับเรือพระที่นั่งใบยาวนะคะอันนี้สุพรรณหงส์1ต้น แล้วก็ปานตะวันอีก1ต้นนะคะอันนี้เป็นชุดที่4 5ต้น แล้วก็ชุดที่5ค่ะชุดที่5สุดท้ายนะคะมีมาจัดชุดมาให้5ชุดนะคะอันนี้จะเป็น นาลายปราบนนทุกค่ะนาลายปราบนนทุก1ต้นนี่ แล้วก็ ตาละแม่กุสุมา1ต้นค่ะตาละแม่กุสุมาต้นโตแล้วนะคะ1ต้น แล้วก็ออกหลวงสุรศักดิ์ <coughs> ออกหลวงสุรศักดิ์1ต้นนะคะ แล้วก็จะมี ราชินีเงินแสนค่ะราชินีเงินแสน1ต้น นี่ราชินีเงินแสน1ต้นแล้วก็ ต้นนี้จะเป็น ตับสาวสาวาลิน1ต้นค่ะสาวาลินนี่ใบหนากระดูกเข้มนะคะต้นนี้นี่5ต้นนะคะ5ต้นชุดที่5เนี่ยค่ะมีมาประมาณนี้ไม้ชุดอันนี้เป็นชุดที่5ชุดละ200 บาทนะคะใครสนใจต้นไหนสอบถามเกี่ยวกับต้นไหนก็แจ้งเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ 0937253482 นะคะของวันนี้จะเป็นรอบส่งในวันเสาร์ที่21นะคะ วันนี้พรุ่งนี้แม่ค้าขอแพ็คไม้1วันขอหาไม้แล้วก็แพ็คไม้1วันนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะของที่สวน รวมพันไม้บ้านสวนริมคลองค่ะเบอร์โทรแจ้งกันอีกทีนะคะ 0937253482 ใครสนใจต้นไหนเพิ่มเติมยังไงก็โทรสอบถามมาได้นะคะ แต่พรุ่งนี้เวลาจัด ไม้พรุ่งนี้เนี่ยบางช่วงอาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์นะคะ พอดีแม่ค้าหาไม้คนเดียวทำคนเดียวอะค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ต้อง กราบขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนมาเรื่อยมาเลยค่ะ แม่ๆทุกๆคนเลยกราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ